เออ
เฮ้ย easy ว่ะเหี้ยโหดเกิน ไอ้ที่หกจังครับยิงสองตัวโอเวลเจ็ดไอ้เหี้ยเวลเจ็ดออก
ที่เดิมว่ะไอ้เหี้ย
อ่า
เราไม่ให้เป็นขี้เลย
เปิดตีปะก๊อปเอาไง
เฮ้ยที่เดิมว่ะ บอกแล้วตะกี้ผมบอกว่า see again นี่
นีออน นีออน
กลัวแล้วคนหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้ขอเดือดเดือด
จัดแน่แหละ
เดือดเดือด
คิดจะว่าลงแรงอ่ะแล้วตอนนี้มันกำลังขึ้นไดมอนด์
อุ้ย
เอาว่ะไอ้เหี้ยบัฟขนาดนี้
เดมอนแล้ว กูเดินเล่นได้แล้วแหละอย่างเงี้ย
เอ้ยมีคนโยนนะอย่าเขานอนนะกูบอกแค่นี้แหละ
มัน easy อ่ะเมื่อกี้
เออใช่ครับ
ตัวแรกกับตัวท้ายอ่ะมึงเจอกูแน่
เจอกู
ได้เลย
ได้
<laughs> พิมพ์ทีมด้วย
หน้าอะไรนะ
เอาจริงละ
ได้เลยโอ้โหได้ไอ้เหี้ยไม่ต้อง
เรามาเปิดรูตรงนี้หน่อย
แบกเลย
มาเปิดรูตรงนี้หน่อย
ไม่เปิดเลยเหรอ
เนี่ยเปิดรูตรงนี้
Op four has located a bomb.
มาเปิดรูนะครับ
Wall is reinforced.
ขับคานนะขับคานมีเปล่า
ฮะ
มิวมิว open this มิว open this
Ambush set. Stay clear.
มีแต่ในตัวเซลล์อะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ในโตเกียวนะ
Ten seconds to insertion.
E D D mounted.
Five seconds and counting.
Doorway trapped. Stay clear of blast zone.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Doorway trapped. Stay clear of blast zone.
Reloading, cover me.
นี่เป็นแมตช์แก้แค้นฮะ
ตายถ้ากูชนะนะไอ้เหี้ยกูจะพิมพ์ easy แบบว่าเอาให้เอาให้แม่งหลุดจากเกมเลยนะ เอาให้
นี่หมดเลย
แล้วหลุด
นี่หมดเลย
ขึ้นไหน ห้าตัวเดี๋ยววะ
ตรงไหนครับ
โอ้ยเจ็บนะเจ็บนะครึ่งหลอดนะ
Be advised, Op four has located a bomb.
โอ้โห พลาดว่ะ
ตาย
สวยพี่ลี หน้าประตูซ้ายหมดเลยมั้ง ในหน้าต่างเนี้ยหมดเลยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เข้าซ้ายแล้วอีกตัวนี้ตัวนี้ตัว
ตาย เฮ้ยโอ้โห ไอ้นี่แม่น
เขาข้างล่างไปตัวหนึ่งนะ
Op four last stop standing.
ล่างตายแหละในซ้าย
ข้างบนข้างบนข้างบน
ก็ไม่เห็นนะ อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นก็ไม่เห็น
ไอ้เหี้ย
น่าอยู่ห้อง B ห้อง A ห้อง A
C four set.
นี่นี่ตรงปิงหนึ่ง
One friendly operator remaining.
เอ้ามองไม่เห็นเหี้ยกระจกบาง
นี่แหละบอมนี่แหละบอม
เฮ้ย
All friendlies were eliminated.
เหี้ย แม่งไม่โดนหัวโคตรพลาด
Mission failure.
กระจกบางเมื่อกี้
โอ้โหส่วนนี้เอาไปเถอะหัวกูอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเดือดว่ะสัตว์กูตื่นแล้ว
เหี้ย
มันเดือด
ให้พี่เขามา
อ่า
ไม่ไหวละเหี้ย
แล้ว โอ้โหเดือดว่ะ กูจะหลับกูกูเดือดแล้ว
อืมเครื่องร้อนละ เหี้ย
อีซี่อุ้ยไลฟ์พุซี่ด้วยอุ้ย
มาทุกคนกูขอเอาจริงเลยตาม
โอเคมันเดือดจังวะ ติดซาร์
อืม
คนไทยอะนะ
ใช่ไหม
โคตรเด็กเหี้ยเลย
อาร์ทิมิสด้วย
Secure the area. Keep the bombs protected.
น่าจะทีมครับเป็นทีม
เกมมันเปลี่ยนห้องไม่ได้เลยวะ
Divine
ห้องนรก
Keep an eye on the door.
แล้วด่านเฮียนี่เล่นไม่เป็นด้วยประเด็น
ปิดดีกว่าครับ
ที่สาม
Down to ten seconds.
Camera initiated.
Down to five seconds. Keep an eye out for Op four attempting to defuse your bomb.
Wall secure!
เฮ้ยถอยถอยถอยมาฮิว
Wall is reinforced!
ที่กูไนท์ที่กูไนท์ดิ
ที เอ็น ที เอ็นเอ้ยเดี๋ยววะ
เฮ้ยกดไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
โอ้โห
โยกคิวพี่โยกมาฮิว
อดเล่นอีกแล้วเฮียกู
มันมาแล้วพี่จะยิงมันน่ะดิโทษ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 
ฮิวฮิวพี่โหนง
เออพี่โน่งอีก
A bomb has been located by Op four.
อีกอันนึงอีกเข็มนึง
Deploying C four.
เราดูข้างล่างให้ดูข้างล่างให้เราดูข้างล่างให้อยู่ โดนเข้าหลังพี่
อุ้ยแอดคมจังวะเฮ้ย
Op four, last operator standing.
เอาไอ้เหี้ยอ๋อหาโคตรพ่อมึงอะครับ
เหี้ยมิวก็พีคไม่เป็นสัตว์
เฮ้ยพี่โหนงพี่โหนง
โอ้โหไม่โดน
เล่น safe เลยเล่น safe เลยเล่น safe เลย
บอกเลยแอดอะคมกิบคมกว่ามีดอีกเหี้ย
เคมอนะ
เอาแล้วมิวกูไม่เชื่อใคร
ข้างล่างเข้าข้างล่างโดนเข้า
เฮ้ย
Op four eliminated. Mission successful.
พุ่งมาเข้าที่เป้า
เออมีบอกมาดิครับ ไม่สโคปด้วยเป็นไง เล่นลิ้นแล้วสองคนไม่ไม่ยิงวะ
ไป กูจะวอลแบกแล้วหน่อยลุกขึ้นมาพอดี <laughs> ไอ้ก๊อฟ
ก๊อฟไอ้เหี้ยเราเราตั้งใจ
พี่ก็เห็นน้องล่างเกมล่างอยู่หน้าใต้มาหน้าต่างไอ้เหี้ยไม่น่ายิง
ก๊อฟไอ้เหี้ยเราตั้งใจเล่นเกินไปแล้วไอ้โดนอย่างนี้เลยเว้ย
ไอ้กอบชิวไม่ได้วะเจอคนยามตักตีขนาดนี้
กูจะเล่นตัวอะไรวะให้กูยิงได้เนี่ย
นี่ไงทวิตอะทวิตมึงอะ
แค้นใจ ไม่ทวิตกูเลิกแล้ว ไม่เล่นมาแล้วพี่กูแค้น
ทำไมอะ
มานะ
ไอฮาร์ดแล้วนะ
We need to locate a bomb.
ไม่บอกนะไปเลยกันไม่ใช่วะเพราะฝั่งนู้น
Your drone has found a bomb.
เห็นเดี๋ยวเจอเกอร์อะไรไม่รู้
อ่าเยเกอร์นรกนรก
Insertion in ten seconds. Insertion in five seconds. Proceed to bomb's location and defuse it.
เฮ้ย เฮ้ยบั๊กเฮ้ยบั๊กเฮ้ยผมผมบั๊ก เฮ้ยเฮ้ย What the fuck
เฮ้ยเม็ดเดียววะ
เฮ้ยกูไนท์อีกรอบ
ไอ้เหี้ยโดนมันแถบสัตว์ทุเรศ
เฮ้ย มาทำอะไรได้ตัวไอ้เหี้ย
Easy ว่ะ
มีมีล่าด้วยว่ะ อุ้ยเหี้ยมีล่าเอา
You have dropped the defuser.
ระวังนะ
The defuser has been recovered.
โอ้โห ข้างล่างมีตัวหนึ่ง
ข้างล่างมอตตี้
แพนได้นะ
You must recover the defuser.
ไซเคลียร์แล้วเอาแพนหน่อย
The defuser is now secured.
แทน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 อยู่
หลังกระจกตัวหนึ่งหลังกระจกตัวหนึ่ง
บอบอข้างหลังมา
Bomb defused. Protect
นี่นี่นี่ขอปาดขอปาดโอ้โหมันจะปาดเลย
Mission successful.
ดูหน้าน้องแล้ว
กูไม่ได้เล่น กูมาวางระเบิดนี่
ผมฆ่าตัวเก่งมันได้จะโอ้โห เอาแล้วมา
อ่า
เดี๋ยวต้องพักเฉยเลย
คนเก่ง
ไฮไลท์คนทุเรศเลย
เออ
คนเก่งโดนวันแท็บสองรอบแล้ว คน
ไอ้มา
เออใช่
เก่งอะ
แล้ว ไอ้คนพิมพ์ easy นะ เอฟ เจ็ด อะนะ
ใช่
อืม
เอ เอฟ เจ็ดอ่ะ
โดนผมวันแท็บสองรอบแล้ว
ไอ้เฮียไม่ไม่คิวไม่ยิงเลย พิมพ์ easy เฉย
ยิงได้ไงอะตาบุกก็โดนสปอนอะ ไม่ได้เล่น
มันเดือดดานวะ
กูจะไม่ได้ยิงจริงเหรอวะ เหี้ยกูเข้าไปวางระเบิดจบเลย
ออน ไม่ใช่นะเราอย่างนี้ไม่ใช่นะ
We need to locate a bomb.
ถ้าเราเสียไปหกแล้วอะแล้วก็หกเหมือนกันนะเนี่ย
ซ้ายฝั่งนู้นครับชั้นสอง
Your drone has found a bomb.
เฮ้ยมีรีฟูดด้วยว่ะ
เล็งเล็งอลูนีไว้อลูนี
Ten seconds to insertion.
ปิงปิงสามไว้ก่อน จะเข้าหน้าต่างนี้
Insertion in five seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. You have dropped the defuser.
เฮ้ยพี่โน่ผม จะรัดนะพี่ทิ้งบอมอย่างนี้ได้นะ
Defuser has been recovered.
รีฝากบอมด้วย
You must recover the defuser. The defuser is now secured.
ไป
See you on the other side.
อ๋อมึงไม่ได้ไปเลย
เจเกอร์ปิงสามไอ้เหี้ยเอ้ยตัดนอนหมดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้ออน
ผมขอดูชั้นหนึ่งก่อน
อรุณีเจ็บ โลอะ ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ห้องกองห้องกองห้องกอง
ไอ้เหี้ยซ้ายซ้ายซ้าย ระวังซ้ายมา ซ้าย เฮ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ ใจเย็นใจเย็น
Your location has been compromised.
พี่รีไปไกลพี่
เฮ้ย โอ้โห
One friendly operator.
เห็นแล้วอ่ะแต่ยิงไม่ทัน
พี่ลีกลับเล่นขวาเออกลับเล่นขวา
นั่ง
rotate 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 rotate
อย่านั่งโรเทต
โดนนะโดนนะเมื่อกี้
อุ้ยโอ้โห
Op four eliminated all friendlies.
เฮ้ยยิงมันไม่ทัน
เนี่ยถอยไม่ฟังดีกว่า
กูกำมันแบบสุดๆตอนเนี้ยไม่สักคิวไอ้เหี้ย
กำมัดกำมัด โอ้ย สัส อันแรกก็ตึงขึ้น อ่า เอาเว้ย ชั้นสอง ออฟฟิศ
อ่ะแท็บฟอสแท็บฟอสพิทักษ์โลก
บัณฑิตให้ เริ่มยาวเดี๋ยวผมกับกันเดี๋ยว แคปแคน เดือดดานนะทุกคน
Secure the area. Keep the bombs protected.
E D D mounted. Let them come. E D D prime. Stand clear.
นีออน
ฮะ
เราจะไม่เอากันได้จริงเหรอวะ
เออ เราเรา
เชื่อใจ
เราต้องปล่อยวางเว้ย
เป๊ะไปวะ
เราเราใช้สมาธิ
กูยิงมันแรงไม่ได้แต่กำสวนสวนด้านหน้า
Seconds left.
เออกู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 กำปัดมาก
Ambush set. Stay clear.
จริงทำไมเวลาตั้งใจเล่นเรา เล่นกันไม่ออกวะ
Five seconds and counting.
ทำไมเวลาแบบว่าเล่นๆอะไรเงี้ย เกือบยิงได้ใช่
Clear of blast zone.
ไหม
You must protect your bombs from being defused by Op four.
เดี๋ยวเราสุดท้ายแล้วนะ ขอตึง
ขอตะคิวกูก่อนตอนเนี้ย
เฮ้ยโทษโทษโทษ โอ้โหอะไรของกูเนี่ย
ๆคือหลอดไปกันนีออน
พี่โดผมยังไม่ได้ยิงเลยนะ คิวแรกกูยังไม่มาเลยพี่ กูขอแอดอะกูนอนหลับฝันดีเลยวันเนี้ย
พ่อมึงอะอะไรอะ
ติดล็อก
Op four has located a bomb. You know what to do. Op four has located a bomb.
ใจเย็นใจเย็นย้อน
โนแมตาย ตัวครับนีออนแอดตาย
แอปตาย
นีออนฝั่งนี้แล้ว ไปฟีดอปหน้าพี่โทนี่นะ
ตายเหี้ย
One op four remaining.
ตรงเพื่อนตรงเพื่อนไอคิวตรงเพื่อน
ขอขอตัวขี้ที่ปากจริงเหมือนกัน
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวแพ้เอาเนี่ยเฮีย ตัวนี้เขียนหลุดอ่ะ
เฮ้ ย
Op four eliminated. Mission success.
แม่
โอ้
โอ้ย
อะ ยิงวินสุดท้ายของจริงอ่ะ
ในวันคิดเว้ย
ออกสิ
พอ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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
โคตรชอบเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหพี่โยน่าจะอยู่ไอ้เหี้ย ตึงจัดจัด
ไปก่อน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 
ไปแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
ถึงไม่ไหวไอ้สัตว์
แพ็กกูก็ไม่ได้สักทีนะ
ดีครับฝันดี
ฝันดีครับพี่
กูก็ไม่แสบสักที
ไว้เจอกันพรุ่งนี้
มาเจอกันครับสวัสดีครับ
โอเคพี่